The Moonwitchery สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ เป็นความรักของคนโสดนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2568 นะคะ โอเค คนโสดนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ อันนี้คือคำใบ้หรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเบื้องต้นก่อนเนาะ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การเงินนะคะ ปัญหาติดขัดนะคะ เกี่ยวกับการเงินหรือการเสพติดหรือว่าการพนันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ยังค้นหาเขาเรียกว่าอะไร ด้านเพศอะค่ะ ยังไม่รู้ว่าตัวเองคือเพศไหนกันแน่ หรือว่ายังสับสน ยังค้นหาอยู่ ยังไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังสับสนอยู่ แล้วก็อาจจะมีใครสักคนนึงมาบอกในเรื่องสิ่งที่คุณ ควรจะรู้ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือคำใบ้นะคะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไร เผื่อไว้เนาะ อาจจะเป็นพลังงานส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนโสดนะคะ ชาวธาตุดิน หมอเป็นหวัด คนโสดชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนกันยายน 2568 จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เดือนกันยายนนี้คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้ไพ่ อุ้ย กลับด้านนะคะ 7ดาบนะคะ ราชินีดาบนะคะ 7เหรียญ ใต้สำรับเป็น Judgment นะคะ หมอขอเปิดเพิ่มอีก ราชินีเหรียญนะคะ The Devil The Devil คืออะไร The Devil คือ High Priestess นะคะ High Priestess คือ Hierophant นะคะ 7ดาบคืออะไร 7ดาบคือ4เหรียญ นะคะ Judgment คือ เด็กถือถ้วย หมอรู้สึกว่าเดือนนี้นะคะ คนโสดชาวธาตุดิน มีเรื่องความลับปกปิดแอบทำนะคะ เกี่ยวข้องกับรักซ้อนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะคะ มีเรื่องหึงหวงก็เป็นไปได้ แต่รู้สึกว่า หวงความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นรักซ้อนไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นคนในความลับ คือเหมือนมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจอะไรที่ต้องเด็ดขาดนะคะ เหมือนอยากที่จะ คิดก่อนว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ย เพราะว่าอยากรักษาความสัมพันธ์และอยากจริงจัง หมอคิดว่าคุณอยากจริงจังแล้วก็ซีเรียสในความสัมพันธ์ เพราะว่า เหมือนมันรู้สึกมั่นคงไปแล้วอะค่ะ นะ The Devil High Priestess แล้วก็ Hierophant เนี่ย มันบอกได้ว่าเหมือนแบบ ความสัมพันธ์มันอาจจะรักซ้อนไม่ชัดเจน แต่ว่า อยากที่จะจริงจังทำให้มันถูกต้องแล้วอะค่ะ จะมีการตัดสินใจหรือบอกให้คนอื่นรับรู้นะคะ ว่าคุณอะแบบชอบเขาหรือว่ารู้สึกดีกับเขาหรือไปบอกเขาก็ได้อะไรเงี้ย แต่จะมีเรื่องการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ ในที่นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการขอพรก็ได้เหมือนกันนะคะ โชคชะตาอะไรเงี้ยนะ นะเหมือนมันก็เหนื่อยต้องพยายามแล้วก็อดทนนะคะแต่ว่าอาจจะได้เริ่มต้นใหม่จะมีการเริ่มต้นใหม่เนี่ยสุดท้ายแล้วหมอคิดว่า คุณก็จะไม่โสดแล้วนะคะจะได้มีแฟนมีคนรักนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกัน นะคะระหว่างคุณกับเขา โอเคเดี๋ยวมาดูไพ่ซิอยากบอกอยากแนะนำอะไรคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะเดือนกันยายน 2568 เนาะ ได้ไพ่ New Love นะคะ Wedding เห็นไหมเนี่ยสี่ไม้ก็ Wedding เหมือนกัน หมอคิดว่าจากที่แบบเป็นโสดแล้วก็ไม่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรก็จะได้ชัดเจนนะคะ Soulmate นะคะไพ่ดีมากเลย New Love เขาจะเข้ามาเป็นคนรักใหม่สำหรับคุณนั่นแหละนะคะจะมี feeling ที่แบบโรแมนติกด้วยกันได้มั่นหมายได้แต่งงานได้คบหากันก็ได้นะคะเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเนาะเป็น soulmate ของคุณนะคะไพ่ค่อนข้างชัดเจนตรงเหมือนกันนะ โอเคใครได้มาดูคลิปนี้นะคะคนโสดชาวธาตุดินหมอก็ ขอให้คุณโชคดีนะคะเป็นไปตามที่ไพ่บอกเนาะโอเคขอ3ใบกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะเดือนกันยายนนี้เนาะ No need to worry นะคะ In the near future นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ นะหมอรู้สึกว่าเนี่ยไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนในอนาคตนะคะ in the near future นะความสมบูรณ์ความเพียบพร้อมหรือว่า สิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วอะไรเงี้ยนะคะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ แอดไลน์ตามหน้าจอนี้ได้เลยหรือว่าติด กดตรงช่องเพิ่มเติมนะคะจะมีรายละเอียดอยู่นะคะ ทักมาทางช่องทาง Facebook ก็ได้เหมือนกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ